พี่หลุยไม่ต้องห่วงเดี๋ยวหนูช่วย tie-in ปลาหมึกพี่อะ
ช่วยพี่เขาเลย
เออช่วยพี่หน่อยวะ
ไอเมย์นี่สุดยอดแล้ว
นี่เลยค่ะหนูขอแนะนำนี่เลยค่ะปลาหมึกย่างร้านอุดมซีฟู้ดอร่อยถูกใจอนามัยถูกลืมค่ะ
เอากลับมาเลย
ทำไมอ่ะ
พอกูไม่เอามึงทำเมียมึงก็ทำมากูอย่างเงี้ย
อ้าวใครจะไปเอาลงเหี่ยวขนาดนี้
ไปไปมึงไม่ต้องเลยเออนี่ดีกว่า
รู้ว่ารู้ว่ารู้ว่าไป
เองเดี๋ยวเองค่ะปลาหมึกค่ะปลาหมึกค่ะปลาหมึกพี่หลุยกินชาตินี้อร่อยชาติหน้าค่ะ
ช่วย ช่วย
ยอดเลยเดี๋ยวมึงเจอกูชาติหน้าเดี๋ยวก่อนฝากเขาก่อน
น่ารักมันก็มีต้องมีติดตลกบ้างดิพี่
มันก็ตลกเกินไป
เพราะฉะนั้นต้องคนนี้ละเน่ง
พี่เน่ง
ปลาหมึกพี่หลุยครับอร่อยทั้งวัน
นี่
อร่อยทั้งวันไม่ใช่อร่อยอย่างเดียวเคี้ยวได้ทั้งวัน
อร่อยอะสิ
เหนียวอย่างกับยางรถยนต์
มึงคนแรกที่ออกไปไปเลยไปอะไรวะมึงขายของนี่กูก็เจ๊งดิวะ
ตักดีกว่าตักขอบใจน้องๆมาก
มันต้องแบบว่าวัยรุ่นสมัยใหม่พี่ทันกระแส
ถูกต้อง
จัดไป ปลาหมึกยังมีคนย่างทำไมคนเคียงข้างถึงไม่เป็นเธอโอ้เธอหวานเจี๊ยบ
เฮ้ย เฮ้ย
หวานเจี๊ยบ
นี่ขายอยู่หัวหัวหินไหม ไอ้นั่นก็หมึกบดนี่หมึกย่าง
วัยรุ่นหน่อย
เฮ้ยได้ได้ได้
อ่ะฮะ
เอาอีกเอาอีก
อร่อยให้หก สกปรกให้สิบไปเลย
เมื่อกี้ดีอยู่แล้วมึงจะเอาสกปรกมาทำไม
หยอกหยอกคนดูพี่